สวัสดีจ้า
โอเค เคที
เคที่เห็น guys เห็น เห็น โอเค สวัสดีจ้า
จ้า เขามีหมู่มานอนนำมื้อนี้จ้า กะอัน น้องโซเฟียเขาเกิดวันที่ 27 เดือน 7 07 นางเห็นว่าอันเลขมันงามดีเนาะจ้ะเนาะ
So nice to me.
อันปีนั้นน้องโซเฟียนี่ลาวเกิดปีหมูไฟเพิ่นว่าน่ะ มีเจ็ดสองหนว่าซั่นจ้ะ นางเห็นว่าอันเลขมันสวยดีนะจ้ะ ก็เลยอันอยากสิบอกอันพี่น้องให้ลองเสี่ยงเบิ่งนะจ้ะ เลข 27 277 077 แล้วก็ 727 เนี่ยจ้ะ ปีนี้เขา 13 ปีเต็มจ้ะ นางก็เคยถืกอยู่อะเลข 27 เนี่ย น้องโซเฟีย นางถืกของเพิ่นดูอยู่จ้ะ 27 77 มื้อเนี่ยนางถืกอยู่ บาดนี้อันก็ขอให้พี่น้องเฮงๆ รวยๆ ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้เด้อจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและชมนะจ๊ะ โชคดีทุกๆ คนจ้า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.